สวัสดีครับพี่น้องทุกคนนะครับวันนี้นะครับป๊าป๊า ได้มีโอกาสมาน่านนะครับก็ได้มา นี่ครับร้าน HaTaKe cafe นะครับเป็นร้านสไตล์ญี่ปุ่นนะครับอยู่ใน อำเภอเมืองจังหวัดน่านนะครับบรรยากาศแบบ ร่มรื่นโรแมนติกสไตล์ญี่ปุ่นนะครับนี่ ก็จะเป็นไทยผสมญี่ปุ่นทางเหนือนะครับอันนี้จะเป็นโซน ร้านข้าวนะครับ สวยมาก น่านั่งทานเป็นร้านกาแฟร้านอาหารญี่ปุ่น นะครับ ป๊าป๊าพามาชมบรรยากาศ จุดชมวิวจุดถ่ายรูปนะครับสวยมาก นี่นะครับ ปกติตรงนี้ก็จะเป็นที่นานะครับข้างหน้าจะเป็นนา บรรยากาศมันร่มรื่นนะครับมีต้น ต้นพะยุง กับต้นพะยุงเป็นลมเป็นเงา นะครับอยู่ก็อยู่ติดถนนนะครับอันนี้จะเป็นโซน ที่ทานข้าวนะครับ นี่สวยมากเลย นี่ครับ มีน้ำบ่อน้ำสระน้ำนะครับ โซนถ่ายรูปครับ ชั้นสองก็มี นี่นะครับ อืม อืมร่มรื่นดีนะครับ ก็จะเป็นโซนถ่ายรูปนะครับโซนนั่ง นะครับเป็น สไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ข้างในก็จะเป็นมีห้องแอร์ด้วยแล้วก็จะมีห้องธรรมดาด้วยนะครับ อืม อืมก็ตกแต่งร่มรื่นดีจัง ก็มีหลายโซน ครับ นี่ครับ ข้างในร้าน นะครับ ตกแต่งสวยน่ารัก HaTaKe cafe Have a good day ร่มรื่นมากครับ นี่ก็จะเป็นร้าน
พี่อยากนั่งตรงไหนก็ได้ค่ะแต่ว่าน้องจะตามไปเบอร์โต๊ะ
นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับบรรยากาศ นี่ เป็นเจ้าของร้าน นะครับ บรรยากาศ ดีนะครับอาหารอร่อยก็เครื่องดื่มอร่อยนะครับ แนะนำทุกคนมานะครับ